โจอี้บอย อวดพรีเวดดิ้งหวานฉ่ำมาก
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนักร้องหนุ่มเจ้าพ่อแรปเปอร์เมืองไทยอย่างโจอี้บอยด้วยนะคะ หลังจากที่คบหาดูใจกับน้องเตยแฟนสาวสวยนอกวงการ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ารักสุกงอม เตรียมสละโสดเข้าสู่ประตูวิวาห์เฮียโจเนี่ยได้อวดพรีเวดดิ้งลงผ่าน IG กับแฟนสาวสวยนอกวงการแบบหวานฉ่ำมากพ่อ ก็ทำให้งานนี้นะคะ มีเพื่อนๆทั้งในวงการและนอกวงการ รวมไปถึงแฟนๆ เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับทั้งคู่ โดยทาง PRvariety ก็ขอแสดงความยินดีอย่างสุดซึ้งอีกคนด้วยนะคะ ส่วนเรื่องงามยามดีที่ทั้งคู่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะ ก็เป็นวันที่ 3 สิงหาคมนี้สำหรับเส้นทางความรักของทั้งคู่นะคะ แอบซุ่มคบกันเนี่ยก็สักพักหนึ่งแล้ว และเฮียโจเนี่ยได้เปิดตัวไปเมื่อต้นปี 2566 ที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ยก็ได้ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างก็ลงตัว จึงทำให้เราได้เห็นภาพอวดพรีเวดดิ้งแบบน่ารักน่ารักหวานฉ่ำและขอแอบแซวนะคะ เจ้าสาวเนี่ยแซ่บและเซ็กซี่มาก ๆ เลยค่ะ ยังไงแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งด้วย วันที่ 3 สิงหาคมนี้ พวกเราก็รอติดตามงานวิวาห์ของทั้งคู่กันได้เลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset